คุณอภิสิทธิ์และคุณสุเทพ ก็จะเดินทางไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ เพื่อรับทราบ ข้อกล่าวหา ในเวลา 13:30 น.ซึ่ง พรรคยืนยันอีกครั้งนะครับว่าทั้งสองท่านพร้อมที่จะ รับทราบแล้วก็ให้ความร่วมมือตามกระบวนการยุติธรรมที่ถูกต้อง ประเด็นแรกที่อยากจะกราบเรียนผ่านไปก็คือ สำหรับผู้ที่จะมาให้กำลังใจนะครับ พรรคอยากให้ ท่านนั้นมาให้กำลังใจที่พรรคประชาธิปัตย์ ไม่อยากให้เดินทางไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษเพราะไม่อยาก ให้ผู้สนับสนุนของพรรคประชาธิปัตย์หรือผู้ที่จะมาให้กำลังใจพรรคประชาธิปัตย์นั้นตกเป็นเงื่อนไข ของผู้ที่ต้องการจะสร้างสถานการณ์ หรือสร้างให้เกิดความขัดแย้งขึ้น เพราะฉะนั้นจึงเรียนเชิญนะครับว่าทุกท่านที่อยากจะให้กำลังใจคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพขอให้มาที่พรรคประชาธิปัตย์ แต่ไม่ต้องเดินทางไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ โดยทั้งสองท่านจะเดินทางออกจากพรรคเวลาประมาณ 13 นาฬิกา ประเด็นต่อมาในเรื่องดังกล่าวนะครับ พรรคเห็นว่ากระบวนการ ในการ สร้าง เรื่องในการที่จะพยายามแจ้งข้อกล่าวหาคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพนั้น ขณะนี้ มีความพยายามในการที่จะ สร้างภาพ ให้เหมือนกับว่าคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพนั้น เป็นผู้ที่กระทำผิดแล้ว และพยายามที่จะดำเนินการในลักษณะของการ discredit ทั้งสองท่าน ประเด็นแรกในเรื่องของการ discredit ก็คือความพยายามที่กำหนดเงื่อนไข 4 ประการ หากมีการรับทราบข้อกล่าวหาตามที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ ของกรมสอบสวนคดีพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การที่หากจะเดินทางออกนอกราชอาณาจักร ต้องมี การแจ้งความขอความเห็นชอบจากพนักงานสอบสวนคดีพิเศษก่อนทุกครั้ง หรือข้อ 2 ที่เขียนว่าจะไม่ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน 3 จะไม่ไปก่อเหตุกับอันตรายประการอื่น และ 4 จะไม่กระทำการใดๆที่อาจเป็นอุปสรรคหรือก่อให้เกิดความเสียหายต่อการสอบสวน ผมคิดว่า 4 ประการนี้อย่างที่เรียนว่าคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพนั้นไม่ได้มีพฤติการใกล้เคียงเลยแม้แต่นิดเดียว แต่การออกข่าวมานั้นเพื่อที่จะ ทำให้เหมือนกับว่าคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพนั้น ถูกจำกัดอิสรภาพ หรือมีเงื่อนไขให้ต้องมัวหมอง เพราะฉะนั้นผมอยากเรียนฝากไปยังกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ คุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพนั้นเป็นคนเชิญให้พวกท่านนั้นนำ จดหมายเชิญมามอบให้ถึงพรรคและรอรับด้วยตัวเอง ไม่ได้มีพฤติการใดๆตามที่ พวกท่านได้ตั้งเงื่อนไขทั้ง4ข้อ ดังนั้นจึงเรียกร้องว่าขออย่าตกเป็นเหยื่อของ นักการเมือง ดำเนินการโดยเลือกปฏิบัติ เพราะทั้งสองท่านจะใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย ในระยะต่อไปแน่นอน ต่อมาครับ เรื่องของ กระบวนการ ในการที่พยายามจะ บิดเบือนคำสั่ง หรือสิ่งที่พยายามเอามาเปิดเผยในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งของสอช.ที่อ้างไปถึง คำสั่งของนายกรัฐมนตรีที่อยู่ในหนังสือพิมพ์ฉบับนี้นะครับ ผมคิดว่าจริงๆถ้าเป็นคำสั่งนี้ที่ DSI ใช้ เป็นข้อกล่าวอ้างในการตั้งข้อหากับคุณอภิสิทธิ์นั้น คำสั่งนี้ชัดเจน ว่าคุณอภิสิทธิ์และคุณสุเทพนั้น ไม่มีคำสั่งใดในการให้ทหารนั้นออกไปใช้อาวุธในการทำร้ายประชาชน เป็นเพียงคำสั่งในเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อย ในเรื่องของการขอคืนพื้นที่ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นหนึ่งในกระบวนการที่พยายามที่จะบิดเบือนข้อเท็จจริง โดยพยายามจะสร้างภาพ ว่าคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพนั้นสั่งให้ทำร้ายประชาชน ทั้งๆที่ถ้าไปดูในเนื้อหาแล้วจะเห็นว่าเป็นการสั่ง โดยชอบตามกฎหมาย ตามหลักปฏิบัติของสากลทั้งสิ้น ประเด็นต่อมาที่พยายาม ฝั่งรัฐบาลพยายามที่จะบิดเบือนอยู่ในขณะนี้ ก็คือคำให้สัมภาษณ์ของคุณอภิสิทธิ์กับสำนักข่าว BBC ที่ประเทศอังกฤษเมื่อ2 วันที่ผ่านมา ขณะนี้พรรคเพื่อไทยพยายามนำไปบิดเบือนว่า คุณอภิสิทธิ์นั้นปล่อยให้มีการใช้กระสุนจริงกับประชาชน แต่ไม่ไปดูในรายละเอียดว่าคำให้สัมภาษณ์ของคุณอภิสิทธิ์นั้น ยืนยันว่าการอนุมัติให้มีการใช้กระสุนจริงนั้นเป็นไปเพื่อปกป้องประชาชน ที่ได้รับผลกระทบ หรือปกป้องประชาชนจากกลุ่มชายชุดดำที่ติดอาวุธเข้ามาทำร้ายประชาชนทหารและตำรวจ ไม่มีคำสั่งใดๆทั้งสิ้นที่อนุมัติให้ใช้กระสุนจริงกับประชาชนผู้บริสุทธิ์ นี่ก็เป็นอีกประการหนึ่งที่ คนในฝั่งของรัฐบาล นั้นพยายามจะบิดเบือนข้อเท็จจริงเพื่อดิสเครดิตทั้งสองท่านในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นผมเรียนครับว่า ขณะนี้ทั้งสองท่านมีความพร้อม ในการที่จะรับทราบข้อกล่าวหาและต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมไม่ถอยหนี ไม่บิดพลิ้วไม่บิดเบือน จึงอยากเรียกร้องให้รัฐบาล และกรมสอบสวนคดีพิเศษนั้น หยุดบิดเบือนข้อเท็จจริง และดำเนินการทุกอย่างตรงไปตรงมา เพื่อให้เรื่องนี้เกิดความกระจ่างและเป็นประโยชน์ ต่อประชาชนมากกว่าจะเป็นเพียงความสะใจทางการเมือง ของนักการเมืองบางจำพวกเท่านั้น ประเด็นที่หนึ่งครับนี่คือเรื่องนั้น ไม่มีคำถามเรื่องนี้นะครับไปเรื่องที่สองนะครับ